สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องของเรานะวันนี้ก็แนะนำ sexy หกเจ็ดเก้า นะครับ ก็ add เข้าไปได้เลย วิธีการ add ก็ add เพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับ มี add ไลน์ด้วยนะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ หลังจาก add ไลน์ไปแล้วเนี่ยก็ทักเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะส่งมาอย่างนี้นะ แล้วเราก็กรอกไปนะครับ มีข้อมูลอะไรเราก็กรอกลงไปครับ หลังจากนั้นก็เติมเงินเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เว็บนี้รับ truewallet ด้วยนะฮะ หลังจากที่เติมเงินเสร็จแล้วเนี่ย แอดเขาก็จะให้ User กับ Password มานะครับ แล้วก็นำไปใส่ในช่องนี้นะฮะ นี่เลยเขาจะส่งลิงก์มาให้นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ Username Password นะครับผม แล้วก็พร้อมเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับ sexy หกเจ็ดเก้า นะครับ ก็เหมาะสำหรับเล่น Sexy เท่านั้นนะครับ บอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะครับ ก็วันนี้มาด้วยทุน ห้าร้อย บาทนะครับ จะเล่นแบบสไตล์ martingale นะฮะ มาดูกันครับว่า martingale มันจะแก๋วไหมนะจ๊ะ จัดไปนะครับ ห้าร้อย บาทที่ player นะ แปด มานะครับ ป๊อก แปด นะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ หนึ่งพัน นะครับ ไม่มีค่าน้ำนะครับ กินกันไปเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมก็จะเล่นเขาไพ่ปิงปองนะครับ แต่ต้องเปลี่ยนชิปก่อนนะฮะ เปลี่ยนชิปออกก่อน กดไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เอาออกซะ ไป ลงไปนะครับ เป็นไงนะฮะ พันหนึ่งนะครับ อัดเข้าไปนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบสั้นๆนะครับ ทำกำไรแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็เลิกนะครับ สำคัญที่สุดเลยได้แล้วก็ต้องรู้จักเลิกนะครับ ไม่งั้นเนี่ยพริบตาเดียวมันเอาไปหมดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสียค่าตกนิดหน่อยครับ แต่บวกมานะครับกับป๊อกแปดของเรานะครับ ดีๆนะ ว่าไงต่อ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ลงไปที่ player นะครับ ตัวนี้ตัวเต็งนะ บอกเลยว่าตัวเต็งนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นเทคนิคตัวเต็งนะครับ คือเล่นสั้นนะครับ เล่นสั้นแล้วก็ทบ ทบรุนแรงนะ บอกเลย แต่ก็จะไม่เล่นยืดเยื้อนะครับ ถึงจังหวะหยุดได้ก็หยุดนะครับ บอกเลย ตัวนี้เนี่ยยังไงก็บวกนะครับ แต่โอกาสโดนมีไหมมีนะครับ แต่เราไม่ได้เล่นยาวมากนะ เราเล่นแป๊บๆแล้วก็ไปนะครับ ถอนได้ก็จบนะ สำหรับวันนี้ฝากขั้นต่ำเนี่ย ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นนะฝาก ยี่สิบ บาทนะครับ ก็รีบ add ไลน์กันเข้าไปนะครับ เผื่อเขาจะหมดโปรนะครับ ก็รีบรีบไปสมัครเอาไว้นะ สนุกนะครับเว็บนี้ จัดไปครับ มันต้องคิดอะไรเยอะนะครับ แบงเกอร์ เพื่อนรัก เนี่ยผมจับเป็นเขาไพ่ปิงปองนะครับ สั้นๆนะครับ สั้นๆ จับเขาไพ่ปิงปองนะครับ เอาแค่แบบดีดนิดดีดหน่อยก็พอนะ ไม่ต้องเยอะนะครับ อืม ดูดีกว่าหน่อยนะครับ ดูดีจัดเลยนะครับ <laughs> player จั่วบอร์ดมาก็เรียบร้อยนะครับ รับประทานไปนะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็บวกมาทั้งหมด เจ็ดพัน นะครับ ทุน ห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันหนึ่ง ถือว่าโอเคแล้วนะครับ คราวนี้จะ <coughs> ต้องลดแล้วนะครับ ต้องลดแล้ว เป็นไม้กันนะครับ ถามว่าทำไมได้เยอะๆ ต้องมีไม้กัน คืออันนี้เนี่ยผมบอกเลยผมเล่นแค่สี่ตานะครับ ผมจะมาทำไม้ใหม่นะ ได้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ก็เลิกเลยนะครับ ก็บวกแล้ว ยังไงก็บวกนะครับ ไม่จำเป็นต้องสู้ทนต่อไปเพื่ออะไรบางอย่างนะครับ ได้แล้วเลิกนะครับ ง่ายๆนะฮะ ถ้าสู้กันไปเรื่อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวนะครับ อย่างเราได้เนี่ยเราได้มาแป๊บเดียวนะ ตอนเสียเนี่ยถ้าเกิดไม่รู้จักถอน อ่าเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้จักเลิกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหมดตูดนะครับ หมดแน่ๆนะ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็บวกไปนะครับ หกพันห้าร้อย ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ ก็เกือบสิบเท่านะ ถือว่าใช้ได้นะครับ กับการเล่นแค่สี่ไม้นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะหาเว็บดีๆเล่นนะครับ ก็แอดไปได้นะครับ ที่ แอด sexy หกเจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็สูตรตัวเต็งคืออะไรนะครับ ตัวเต็งก็คือการเล่นเขาไพ่สั้นนะครับ สามไม้ถึงสี่ไม้นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเรื่องเทคนิคนี้ต่างหากนะครับ ถ้าหากว่ามีเวลานะก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังนะว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันเจ๋งมันแจ๋วยังไงนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์ให้ชื่นใจหน่อยก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะทำคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะครับ sexy หกเจ็ดเก้า นะครับ ฝากถอนผ่าน truewallet ขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทนะ